กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่รับคำร้อง นายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ บอกว่า กรณีบัตรสองใบซึ่งเป็นการพิจารณาของรัฐสภา ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ไม่ได้ขัดหรือแย้งหรือไม่ได้ไปละเมิดสิทธิของผู้ใด จึงไม่รับคำร้องหมอระวีมาชมาดล พูดสั้นๆง่ายๆครับ พรรคเล็กพรรคน้อย เช่นพรรคคุณหมอระวีมาชมาดลดิ้นครั้งสุดท้ายเฮือกสุดท้าย พรรคข่อหล่อแข่แหล่ <laughs> ได้หมื่นสองหมื่นคะแนนสามหมื่นคะแนนก็ได้เป็นผู้แทนราษฎร ในระบบบัญชีรายชื่อ ทำให้มีพรรคการเมืองมากมายเหลือเกินครับในสภาผู้แทนราษฎร ทำให้เสถียรภาพในทางการเมือง ไม่มีครับในการแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองจึงประสบปัญหา แจกกล้วยทนุถนอมเอาใจพรรคเล็กเพื่อให้ตนเองมีเสียง ในสภา เกินหรือเป็นเสียงข้างมากก่อให้เกิดความเสียหาย ผมคิดว่าเรื่องบัตรสองใบเนี่ย รัฐสภาเขาได้พิจารณาตามกระบวนการนิติบัญญัติไปเรียบร้อยแล้วประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เลือกตั้งครั้งหน้าต้องใช้บัตรสองใบ เลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรคที่ท่านชอบ บัตรในใบหนึ่งเลือกคนอีกใบหนึ่งเลือกพรรค ก็แค่นั้นครับไม่มีอะไรที่จะไปสลับซับซ้อนเพราะเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเลือกพรรคมีกี่คะแนนก็เอาร้อยหาร ไม่ใช่เอาห้าร้อยหารที่ไหนครับเพราะเขาแบ่งแยกบัตรออกเป็นสองกล่องสองพวกอยู่แล้วจะเอาห้าร้อยหารเนี่ยพรรคข่อหล่อแข่แหล่คุณหมอระวีอีกแล้วล่ะครับไปฝันอะไรมามันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเอาร้อยหารพรรคการเมืองใดได้คะแนนเท่าไหร่อย่างไรก็เฉลี่ยกันคิดกันในกล่องของพรรคการเมืองนี่แหละนี่เลือกคนที่ท่านรักเลือกเลือกพรรคที่ท่านชอบไม่เป็นอะไรที่มันยุ่งยากเหมือนบัตรใบเดียวนะครับ ได้สองสามหมื่นคะแนนเป็นผู้แทนราษฎรได้ยังไงจนปัจจุบันก็ยังอธิบายไม่ได้ครับอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเลยครับคุณหมอระวีครับถอยไปอยู่ที่ตั้งนะครับทำคุณงามความดีแล้วมาร่วมแข่งขันกันในเวที ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งต่อไปท่านทำดีเขาอาจจะเลือกท่านก็ได้ นะอย่าไปทำเรื่องที่มันง่ายๆให้เป็นเรื่องยากเรื่องที่ไม่มีปัญหาก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมากมายจากการดิ้นเฮือกสุดท้ายของพรรคเล็กพรรคน้อยเราจะกวาดพรรคเล็กพรรคน้อยออกจากเวทีการเมืองครับทำให้การเมืองเข้มแข็ง มีที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับอย่าไป ยื่นตีคงตีความแบบศรีธนญชัยเลยครับปล่อยให้เป็นกระบวนการ ของการร่าง กฎหมายของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับขอให้กำลังใจกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ได้ยินข่าวว่าวันนี้แหละเขาจะพิจารณาว่าจะเอาร้อยหารหรือห้าร้อยหารก็เอาร้อยหารครับจะเอาห้าร้อยหารมาจากไหนเพราะบัญชีรายชื่อเขามีร้อยคนห้าร้อยคนเอามาจากไหนล่ะครับสสเขตเลือกปั๊บเขาก็ได้ปั๊บแล้วมายุ่งอีกทำไมคะแนน <laughs> ก็มีแค่นั้นเรื่องง่าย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 แล้วก็จะเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องยากเฮ็ดหาพระแสงเอียงล่ะครับประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องง่ายๆก็ทำให้มันง่ายๆประชาชนจะได้เข้าใจง่ายๆครับ